เป็นงานแบบแฟนมิดเล็กๆครับแล้วก็มีแฟนคลับของละครเราด้วยครับในวันที่ฝนมากผายวันนี้มากันเยอะแต่พี่แต้ผมมาสุดท้ายครับใช่ค่ะ,ะพี่แต้มาในลุคพี่ฟ้าเหรอครับพี่สนค่ะพี่สน เซอร์ไพรส์มากๆแฟนคลับผมแฮปปี้มากๆได้เจอพี่ฝนต,ตัวจริงวันนี้นนนกระแสละครเน่กระแสละครก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่ลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเออมันนอกจากความรักระหว่างทนายมาวินกับพี่ฝนก็ยังตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ก็เออผมก็ยังต้องสู้เรื่องของคดีในเรื่องงานของผมด้วยกับทนายเก่งนบด้วยแต่จริงๆมีอะไรมาอีกเอยอย่างพูดไม่ได้ม่จตาฉั ดูแบบว่าผ่านไปเร็วแต่จริงจรตอนท้องมันยางมากครับเพราะว่าแบบคำมันเป็นคำออกกฎหมายอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้าปากอะไรเงี้ยอ่าบนาับอั่าาฮ่า้่าฮ่าฮ่าฮ่อ่าฮ่าาฮาฮ่ามเป็นไฮ่าาฮาฮ่า้นา่าก่าฮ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 ้าฮ่าฮนาฮ่าฮ่าร่าฮ่าฮ่าฮาฮ่ครับฮ่ค่ฮฮาา่่ ได้มีเต้นด้วยแล้วก็ที่สําคัญคือพี่ป๋อมาด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยครับทุกคนก็แฮปปี้ครับแล้ววันนี้นวันนี้เราจัดกันที่แบบเซ็นเตอร์เวิลด้วยก็ดูมีแบบ International Fan, อินเตอร์เนชั่นแนลแฟนอินเตอร์เนชั่นแนลใช่โดยรอบ ครับครั้งแรกเลยก็แต่ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบชอบมากอะไรเงี้ยชอบตั้งแต่น้องคิมเขาลองแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะร้องให้ให้ให,ให้คนได้ฟังอย่างต้าเองมาเจอแฟนของมันเองเป็นการต้อนรับเรากาดูเลยเขาหน้ารักกันมากเลยค่ะแล้วก็แบบดีใจที่แบบว่าเออทุกคนมาให้กำลังใจโอ้เ้าก็เห็นโอ้แบบทำงานมาหลากหลายมากแลก้วเขาก็รู้ว่าแบบ คนดูจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เห็นคนแบบรักโคเยอะแยะมากมายเลยก็ดีใจกับลัก้ของลักกี้แฟนหนึ่งร้อยคนวันนี้ก็ถือว่าเต็มหิ่มมา,มากๆาใกล้ชิดมา,มากๆเลยเนาะ,ะลักกี้แฟนก็วันนี้ก็100คนนะครับคัดมาแบบโอ้โหเรียกว่าพิเศษสุดๆเลยแล้วก็ทุกคนก็แฮปปี้มากๆครับแล้วย้อนกลับไปที่ละครคุนหนึ่ง นดูแบบติดตามจริงก็แบบว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจขึ้นเรื่อยๆพี่แซวแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออละครก็จะแบบมันมีเลเวลคือมันสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกครับก็เรียกว่าถ้าติดตามอยู่แล้วต้องติดตามอยู่เรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเรื่องก็เริ่มสนุกขึ้นไปอีกใช่ไหมคะติ๊กก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเรานั่งดูด้วยอยู่หน้าจอด้วยไหมคะเวลาแต่ละอีกวันมาเช็คอะไรอุ้ยเอาเป็นว่าไม่อีกวันดูเลยดีกว่าเอา ามีฟีดแบ็กแบบว่าฉากต่อฉากวิตกว,วิเลยจริงๆอะไรเงี้ยก็ดีใจกับคนที่ทําละครพี่ชูพี่กล้องแล้วก็ทีมงานด้วยเพราะว่าตอนทแํแเราก็แบบมันเหมือนมันมีหลายเรื่องที่ต้องเล่าอะโนโอแต่แบบว่าทุกคนก็เหมือนแบบรับสารได้หมดทุกอย่างแล้วก็เป็นกําลังใจให้กับกตัวละครแล้วก็ทีมงานหลายคนก็ยกให้เป็นละครทีใจแห่งปีปีนี้เหมืันการไม่ได้คือปีแรกเนี่ยมัน้นงานอะไ ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเราเต็มที่กับงานทั้งทีมงานทั้งทีมนักแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอออกมาก็อยู่ที่คนดูแล้วพอคนดูชอบแล้วคนดูแบบว่ารู้สึกแบบแบบแฮปปี้กับผลงานของเราเราก็ดีใจขึ้นอีกครับมีกาลังใจทํางานต่อไปแล้วคนจะคอมเมนต์เยอะในเรื่องของอคติ้งของเราสองเร่างทกว่าเล่นแบบเดียวมากๆแบบหานนักแสดงยุคนี้ก็เล่นแบบนี้ได้ก็ไม่กล้าแล้วเป็นเร้าเันบ้าทั้งนั้นโอ้ขอบคุณมากเลยครับแต่โอ้ก็ต้อง เรียกว่าก็ต้องขอบคุณพี่ชูด้วยครับที่แบบคอยแบบว่าคอยช่วยเราอยู่ตลอดอะไรยเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ด้วยทั้งเอคุณด้วยครับทั้งทีเต็มที่ตั้งใจนะว่าทุกคนต้องทำเรื่องคลาสสิกของเราแบบนี้ก็เราก็ตั้งใจเนาะทุกคนตั้งใจแบบเล้วก็ตั้งใจโอ้ตั้งใจจริงอ่ทุกคนตั้งใจก็ดีใจที่เอ่อคนดูเห็นความตั้งใจของเราเลยตอนนี้หลายคนอยากจะสิ ก <พา S 1> ็ัเพราะฝนตกเสื้อมันต้องเปียกมันต้องหด เแฟนล,ละครในวันที่ฝนทังพันนะครับอย่าลืมติดตามตอนนี้ก็เรียกว่าเข้มข้นมากๆครับพลาดไม่ได้สักตอนเลยจ้ะใช่ค่ะก็เรานําเสนอปัญหาในเรื่องเยอะแล้วปัญหาก็ต้องแก้ด้วยความรักแนะโอัว่าเดี๋ยวมีความรักมีโรแมนติกแบบให้ดูกนันฉ่ำๆสมชื่อในวันที่ฝนพังพันฉ่ำแน่นอนจ้ะตอนนี้ดำเนินไปด้ นี่ก็ EP 9แล้วครับก็เรียกเรียกว่าตอนนี้กำลังเรื่องกำลังแบบว่าสนุกเลยครับก็เรียกว่าเข้มข้นมากๆทา,า,านไม่ได้เลยครับจันทังคานสองอลูครึ่งดูทีีกดสามถ้าดูมือถือเนี่ยกดสามพ<า><า>ันจ้ก